สวัสดีครับผมเบจิต้านะครับพบกันอีกแล้วคลิปนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับนี่เลย vlog วันแรกของผมนะครับ first day นะครับดูนี่กี่โมงแล้วงงใช่ไหมครับคลิป vlog ทำไมมาถ่ายตอนตีสามนะครับไม่มีนะครับ influence การออกกำลังกายที่แบบตื่นมาเจ็ดโมงเช้าไปออกกำลังกายเนี่ยช่องผมเนี่ยไม่มีนะครับนี่ยังไม่ได้นอนเลยแล้วนี่ดูทำอะไร พร้อมจะโดดร่มมากอาบน้ำเสร็จนะครับต้องรอหัวแห้งก่อนกว่ากูจะได้นอนเนี่ยคงไม่ได้นอนนะครับวันนี้ไปโดด
นั่นไง เออไอ้แม่ ล่วงแล้ว จะล่วงอีกตัวนึงจะล่วงอีกตัวนึง ล่วงสองตัวเลยไอ้สัตว์
What a fucking nigger.
แต่ <laughs> เอ้านั่นไงกูบอกแล้วละลาย เอ้าไอ้เหี้ยรถหนีบกูตาย
ถามจริง
เออไอสัตว์โดนผมโดดไปพอดีอะแล้วแม่งติดของล่างแล้วมันบีบกูเละเลยเหี้ยกรอบเป็นข้าวเกรียบแม่
ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพตอนนี้ผมผมก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นเกมไปนะครับตอนนี้นี่ซัดไปตีห้าสิบเก้านาทีนะครับไก่แม่งเริ่มจะขันแล้วนะครับเดี๋ยวจะขันแข่งกับไก่ก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับภารกิจแรกของเรานะครับคือนอนต้องนอนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเจอบุรุษลึกลับนะครับเดี๋ยวเจอกัน ดูรถครับดูสภาพ อืม ไม่ขับนะครับกูขับคันนี้แทนดู โหยุคนี้แม่งต้องประหยัดน้ำมันนะครับสภาพแม่ง ให้เกียรติเบาะรถกูด้วย นี่ดูสภาพกูครับ โหแล้วดูนะครับขับมาทั้งทางนะครับจะเอา Tupperware ไปคืนแม่งนะกูหนีบหนีบมาอย่างนี้มาทั้งทางเลยนะครับเหี้ยกลัวกูจะรอดเย็ดแม่ นี่ดูบ้านแม่งนะครับไม่ใช่บ้านจริงครับบ้านเช่าแม่งมาทำงานนะครับบุรุษปริศนาเรา เฮ้ย
อะไรมึง
ใครนี่
พี่คนหล่อของมาสิบแปด
ไม่อ้วนยังวะ มามาแล้วครับตัวละครลับ เห็นไหมครับ นั่งอ้วนอยู่นะครับ นี่มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกูต้องประเดิมของฟรีนะครับไม่ต้องซื้อเองนี่ ใส่ปนกับกาแฟแม่งนะครับกาแฟดิบ อืม ทำอะไรครับ
ออกก่อนออกก่อน
ทำอะไรครับ
ดู YouTube
ใช่เหรอคิดว่าพรครับ พูดอะไรเมื่อกี้
เวลาผมคุยกับใครผมต้องถามว่าช่องคุณตามเท่าไหร่อะแล้วค่อยมาว่ากัน
เป็นแสนว่าคนเกลียดกูอะนี่ครับกำลังคุยโปรเจกต์ลับกันนะครับ
หนึ่งคอนเทนต์
Baba Booey.
โปรเจกต์
ชมรมคนชอบ
นี่นะครับของฟรีนะครับบ้านพี่เนนะครับ หลายคนจะงงนะครับทำที่อะไรมันฟรีซอยู่นะครับทำให้มันละลายก่อนเดี๋ยวจะมากินของฟรีกันนี่นะครับรีวิวตู้เย็นเนฟิตนะครับนี่ดูนี่เวนะครับสร้างภาพสัตว์แล้วก็กาแฟ drip นี่เจ้าของคน drip นะครับหน้าแม่ง
ไม่ใช่กาแฟโคบู
ออกคบบือเหรอ
ครับ
หน้าแม่งหน้ามึงเหมือนต้มน้ำท่อมมากเลยสัตว์ไม่น่าทำกาแฟได้
วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ
ดูนะครับที่มันกิน ที่แม่งกินนี่คือสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะครับมันไม่
ไอ้นี้ไม่ได้สปอนเซอร์นี่ศูนย์แคลอร่อย
ใช่เหรอ
อืมส้มส้มยูฉุนี่
ผมสั่ง
เหมือน
ยูยูยูฉุ
เมื่อกี้ กูเมื่อกี้กูกินของมึงไปแล้วโอ้โหรสชาติเหี้ยมากเลยสี
ศูนย์แคล อร่อยพี่เบน กินกับผสมกับกาแฟโคบูนี่
ควาย
the best นะครับ
ส้นตีนมากเลยนี่นะครับเริ่มจะละลายแล้วมันจากช่องฟรีซไอ้เหี้ยร้อนงงงงดิงง
ปิดปิดไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องปีเบื่อประหยัดนะทำไมไม่ใช่บ้านกู
นี่เปิดเบาๆประหยัด ฉลาดหน่อย
ไม่ได้มันไม่ละลาย
ฉลาด
อืมแม่กว่าจะละลายกว่ากูจะได้แดก
อะไรอย่างนี้นึงอ่ะ
เออไม่ใช่บ้านผมเทียนี่ครับ
ทำแล้วทำอีกเดียว
ใช้เตาไฟฟ้านะครับสัตว์ไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นยุคสมัยบ้านกูมีแต่ไฟ นี่เสร็จแล้วนะครับเมนูผมอ่าคุณจะลองชิมไหม ทำแหยงทำแหยงกินอกไก่ไม่ได้เห็นไหมกินแต่ เวไอ้อ้วน
กินวากิวผมกินไก่แล้วแบบไม่ได้นะคันคันแพ้
บีบมึงแดงของกูอยู่เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยมากซอส
ไอสัตว์นรกตอนนี้ก็สี่โมงสี่ห้านะครับจะห้าโมงแล้วนะเป็นมื้อแรกสภาพของผมนะครับที่แดกส้นตีนนี้ ไว้โอกาสผมพูดอีกครั้งอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเพราะอะไร
กินง่ายแต่ว่าข้าวเก็บแม่ข้าวเหมือนข้าวเกรียบเลย
ไอสัตว์ก็
กรอบสัส
หม้อแม่งเทคโนโลยีสัตว์กูคิดว่ายานเอเลี่ยนเหี้ยใครจะไปหุงเป็นยัดแม่โดโดโด behind the scene องครักษ์พิทักษ์ เอาโอ้ยยังไม่กูไม่ได้พูดนะเหมือนเปรตนั่นอยู่ไหมกูจะอ้วกแดกไม่ลงภาพนะครับไม่หมดนะครับหนึ่งกิโลนะครับกูแพ็คกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว นี่ที่กูสาจะเอามาคืนแม่งนะครับ Tupperware กูได้เอากลับไปใช้อีกรอบอีกแล้ว เก็บไว้กิน ฌาปนกิจ นวยฟิต นอนอ้วนหนัก ไปแล้วนี่สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับถุงก๊อบแก๊ปข้างในเป็นอกไก่นะครับจะได้ขับรถง่ายก็น้ำมันหมดนะครับตามสภาพ อ้าวอย่างเหี้ยเลย ตอนนี้ก็มาถึงยิมที่ผมเล่นอยู่ประจำแล้วนะครับแต่ไม่บอกนะครับว่ายิมอะไรเดี๋ยวคนจะมาเยอะแล้วกูจะติด Covid ตายห่านะครับ วันนี้ก็วันเล่นหลังนะครับท่าแรกที่จะเปิดเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าผมชอบดึงน้ำหนักตัวมากกว่านะครับตอนนี้ก็มันดึงง่ายเกินจะต้องถ่วงเหล็กเข้าไปนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยดึงได้เกินแบบ สิบห้า ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ลองถ่วงน้ำหนักนะครับให้มันหนักขึ้นแล้วเราก็เล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งจบครั้งที่สิบไม่เป็นไรนะครับแบบจะตายห่าแล้วครั้งที่เก้าอย่างเงี้ยลงมาไม่เป็นไรนะครับมันนั้นถือว่าโอเคแล้วนะครับอย่าดึงจำนวนเยอะเกินนะครับไม่งั้นมัน progress มันจะไปค่อนข้างช้านะครับ ไอสัตว์กล้องล้มกูก็ถ่ายตั้งนาน ตอนว่างนะครับ มีเมกาแมนด้วย เล่นแม่งไปเลยนะครับสภาพ จริงๆก็จะเล่นนานกว่านี้นะครับแต่ว่าคนมันเริ่มเยอะแล้วแล้วหน้ากากผมนะครับเล่นไปนานๆเหงื่อมันเริ่มออกนะครับเริ่มจะแฉะแล้วเดี๋ยวก็ชิบหายไปวอดก่อนนะครับจะไม่ได้ทำช่องต่อขออนุญาตกลับก่อนแต่จำนวนเซตเนี่ยผมก็ไปเพิ่มท่าเล่นหลังแทนนะครับปกติเนี่ยจะเอาหลังมาชนกับหน้าแขนนะครับเพราะว่ามันได้ได้ใช้ไปเลยพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปต่อโปรแกรมที่มันไม่กระทบได้ง่ายนะครับ ก็ตามสภาพนะครับที่เห็นนะครับ สัตว์อยู่เหมือนหมาขี้เรื้อนเลยเวลาเรากลับมาบ้านเนี่ยพยายามจะอาบน้ำให้ไวที่สุดนะครับเพื่ออาจจะป้องกัน Covid ได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับแต่อีกไม่นานยิมผมก็ปิดตามเพื่อนๆนะครับรอ training home workout ได้เลยกูวิดพื้นจนไอสัตว์เป็นวัดเส้าหลินเลยนะครับ
เหมือนสายน้ำแฮปเหมือนสายน้ำไหลแฮปปั๊บโยกซ้ายขวาไปแล้ว
อืมกูเบื่อแม่งเลย
นี่แล้วก็อาหารที่เหลือนะครับเหมือนคือใครจะไปทำ vlog เหี้ยอะไรสภาพแม่งดูสภาพแม่งเหมือนข้าวหมาตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามากินในช่วงที่หิวตอนดึกนะครับก็สองมื้อนะครับแบ่งกัน ก็สรุปคลิป vlog ของผมนะครับ vlog ของผมเนี่ยจริงๆจะอยู่แต่ในนี้นะครับใน หน้าจอนี้นะครับไม่ก็ใน Apex ที่โชว์ไปนะครับคือจะอยู่กับหน้าจอคอมซะส่วนมากนะครับก็ไม่ค่อยมีกิจวัตรทุยไม่ค่อยจะมีกิจวัตรประจำวันที่จะทำอะไรข้างนอกเท่าไหร่แล้วก็เมื่อกี้นะครับที่เราได้ไปคุยกับพี่เนมานะครับนั่นเป็น top secret ความลับไก่ย่างห้าดาวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้เองไม่ออกช่องพี่เนก็ช่องผมนี่แหละนะครับส่วน vlog อันต่อไปเนี่ยถ้าผมจะทำนะครับเดี๋ยวรอให้สถานการณ์ Covid มันดีขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ออกไปไหนมาไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะชมพ่อแม่เรานะครับเดี๋ยวจะกระจายเย็ดแม่เป็น Raccoon City นะครับเกาะภูเก็ตกูทุกวันนี้ก็จะตายห่าอยู่แล้วนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ vlog วันนี้ของผมช่วงนี้นะครับเป็นยุค Covid นะครับเพื่อนๆก็รักษาตัวเองกันด้วยนะครับเพราะว่าบ้านเราอาจจะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับพวกเขาไม่ได้แข็งแรงหรืออายุเท่าเรานะครับโดนทีก็อาจจะไปเซิร์ฟเวอร์หน้าก็ได้นะครับเราอาจจะไม่เจอพวกเขาแล้วนะครับเกิดมามีชีวิตเดียวก็ใช้มันดีๆหน่อยครับสงสารพวกเขาคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับผมก็จะจัดเต็มนะครับทำพาทัวร์ภูเก็ตด้วยงบถูกๆตั้งแต่ลงเครื่องมาเลยนะครับบขสเนี่ยต่อรถเมล์นะครับบอกลายแทงเลยนะครับวิธีประหยัดแล้วก็เที่ยวภูเก็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็แล้วก็อะไรวะ เฮ็ดแม่น้ำลายจะย้อยเจอกันคลิปหน้าแบตกล้องก็จะหมดแล้วโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ